เรื่องแล้วครับหมายเลขสี่ทำไมถึงเป็นหมายเลขสี่ครับหลิว
ก็อย่างที่บอกค่ะชอบแบบลีลาการรำของเขาชอบเสียงพูดของเขาแล้วก็รูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเชื่อว่าเขาน่าจะร้องเพลงเพราะค่ะ
ครับ น่าจะเพราะนะครับเพลงที่ใช้เฉลยคือเพลงอะไรครับ
ใช่ค่ะ คาถาขอใจค่ะ
คาถาขอใจขอให้สำเร็จนะครับขอเสียงปรบมือนะให้กับนักร้องปริศนาหมายเลขสี่และคุณหลิวอาจาริยา
ชิเมจอได้ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมาชิเมจอได้ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา ในทีวีเขามีโฆษณาเรื่องใบชากับนอนตัวน้อยฉันดูแล้วว่าใจเลื่อนลอยเจ้านอนน้อยร้องขอใบชาชีวิตเราดูช่างคล้ายมันเฝ้าคอยฝันให้เขามาเมตตา ชิเมจอได้ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมาชิเมจอได้ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา
เอาแล้วยังเอายังร้องเลย
ถ้ามีมนต์เหมือนในนิยาย
ยังยังยัง
จะเสกให้เธอเสน่หา ลุ่มหลงมอบหัวใจให้มาเฝ้าเรียกหาทุกวันรำไป ชีวิตเราคลายโฆษณานั้นขอใบชาแต่ข้าขอใจ
จังหวะลำสวยเหมือนเป็นเด็กที่เรียนนาฏศิลป์มา คนเนี้ยเพราะ
น่าจะร้องเพลงพื้นบ้านได้ดีมากด้วยอ่ะ
อ่าครับ
น่าจะเป็นเขานี่แหละเสียงเพราะครับ
น้ำเสียงการพูดของเขาและประกอบกับการรำเขาเมื่อกี้นี้หลิวมั่นใจเลยว่าจะต้องเป็นนักร้องเสียงเพราะ
แต่ข้าขอใจ
ชิเมโจได้ ชิเมโจได้ชิเมโจได้ ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมาชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
Celebrate celebrate
เสียงดีมาก
รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มองแอบเขียนจองบนกระดานใจเจ้านอนรักที่ไม่เจอได้สื่อความหมายว่าขอใบชาฉันขอยืมเอาคำนี้มาส่งภาษาว่าขอใจขอใจ ชิเมจอได้ ชิเมจอได้ ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมาชิเมจอได้ ชิเมจอได้ ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา
เย้เย้เย้ เยี่ยมยอดมากครับ
เฮ้ย เก่งนะแล้วน่ารักด้วยดูดีเออเข้ากัน
เข้ากันด้วย
เสียงหวาน
ด้วย
เนอะเสียงหวานเลยอ่ะ
น้องกุ๊กกุ๊กกูเป็นใครมาจากไหนแนะนำหน่อยครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะจ่าอากาศโทหญิงออนสุรางอุจจังค่ะตอนนี้ก็รับราชการอยู่ที่กองดุริยางค์ทหารอากาศค่ะ
โอ้แน่นอน
อ๋อ
เป็นนักร้องค่ะ
แน่นอน เป็นนักร้อง
อ๋อ
ค่ะ
เป็นทหารมานานยังครับ
ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วด้วย
ค่ะ
เออมีผัวเป็นทหารไหมครับ
โอ้
แฟนแฟน
เออตอนนี้
อ่ะเคลียร์เองนะ
แฟนไหมอ่ะ
ผัวยังไม่มีเลยค่ะ
โสดโสดโส้
โอ ย
โสด
ดอะ
โสด
ค่ะโสด
โสดเหรอ
เหรอโสดเหรอ
โสดค่ะ
แล้วใจใจความฝันจริงๆของเราอยากเป็นนักร้องไหม
ก็อยากเป็นนักร้องค่ะแล้วก็อยากทำงานในวงการบันเทิงด้วยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่เสียงดีนะ
จริงๆเขาสวยนะมีโอกาสนะ
เขาสวยค่ะ
กุ๊กูเป็นญาติใครไหมฮะเป็นญาติใคร
เออ
เออไม่ไม่ไม่ญาติใคร
เพื่อเพื่อ
เป็นญาติไหนไหมเป็นญาติ
เออแต่แต่แต่อยากอยู่ครอบครัวเดียวกับพี่นิกกี้นะ
เฮ้ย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 
เอาแล
อ้ย่าเล่นกับไฟค่ะ
ว
เมื่อกี้อะไรนะเพลงอะไรนะคาถาขออะไรนะ
ขอใจ
ชิเมโจไดเดี๋ยวผมมีเพลงให้น้อง
เออ
อะไร
ชื่อเพลงคาถาขอลาย
ไอ้
ร้อยไอ้ร้อยไอ้
ลองดิลองดิ
ขอลายได้ไหมขอลายได้ไหมขอลายได้ไหมเอาไอดีเธอมา
ไม่ได้อ่ะ โอ้ นิกกี
เฮ้้ยไอ้นี่
ไอ้นี่มันของจริงเว้ยลูกล่อลูกชนมันเยอะเสียงเพราะมากครับและแปลว่าวันนี้ภารกิจถือว่าสำเร็จ
มันไม่ธรรมดา ครับผม
น่ารักมากเลย
สวยงามนะสวยงาม
ใช่แล้วผมว่ามีหลายๆคนนะทางบ้านอยากจะมาร่วมรายการเป็นปริศนา
เออ
ทำยังไงบอกเข้าไป
ส่งเข้ามาในแฟนเพจรายการนะครับ I can see your voice Thailand ครับผม
ใช่ครับส่งประวัติมานะครับรวมไปถึงคลิปวิดีโอการร้องเพลงของคุณและส่งมาใน inbox ของแฟนเพจ I Can See Your Voice Thailand เท่านั้นนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ภารกิจถือว่า
สำเร
สำเร็็จขอบคุณหลิวนะคร
จ ครับ
ับขอบคุณกุ๊กกูครับขอบคุณนักสืบทั้งห้าท่านด้วยคนดูในสตูดิโอและคนดูทางบ้านครับ
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้าสองทุ่มห้านาทีเป็นต้นไปเพราะนี่คือ
I can see your voice Thailand นักร้องซ่อนแอ
ซ่อนแอบ
บสวัสดีครับ
ชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมาชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
ระเบิดความมัน สั่นสะเทือนวงการไปกับสี่ไอดอลหนุ่มสุดฮอตแห่งปี Trinity
You know that my passion with the flame. I guess I have no one to blame.
สวัสดีครับ ผมแจ็คกี้ครับ
สวัสดีครับ ปอร์เช่ครับ
ผมชัยคาวี
สวัสดีครับ เจมส์ครับ สวัสดีครับตะเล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 
รัวไหมรัวไหม
โอ้แต่เมื่อกี้ตอนโชว์อ่ะเห็นให้แดนเซอร์มีต่อตัวแล้วก็ปีนขึ้นไปแบบ on top แบบเท่มากมะตูมอยู่ตรงเนี้ยกรี๊ดเลย อยากให้ไปนอนเหยียบหน้ามะตูมอีกคนนึง
วันหลังมาคุณต้องคุยกับทางทีมนักสืบนะคุณทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะฮะ
ทำไมฮะ
คุณมีเอฟเฟกต์ไฟเฟยดูสิฮะ อาจารย์หนึ่งนั่งใกล้เกรียมเลยฮะ
อย่าเรียกคำว่าเกรียม
ทำไมฮะ
ให้ใช้คำว่า medium rare
I can see your voice.